สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธี ทำ เหยื่อตกปลานิลครับ เป็นสูตรรำบ่ม มีน้าๆหลายๆท่านแนะนำมาบอกว่า ให้ทำวิธี หมักรำบ่มตั้งแต่แรกแล้วก็วิธีผสม อุปกรณ์หลักครับ รำครับ รำนี้เป็นรำละเอียดทั่วไปครับที่ขายตาม ร้านตกปลาหรือ ตามร้านอุปกรณ์ที่ขายเหยื่อครับ รำนี้จะใช้ประมาณ2โลครับ ถุงหนึ่งก็25 บาทครับโลหนึ่ง กะทิเราจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับกล่องหนึ่ง กล่อง200มิลลิลิตรครับ กล่องนี้ผมซื้อที่โลตัสประมาณ19 บาท หัวเชื้อกล้วย ใส่ประมาณครึ่งหนึ่งครับขวดละ25 บาท ผมแนะนำให้ใช้วินเนอร์ครับมันจะหอม ถ้าใคร มีน้ำหมักลูกยอ มี น้ำหมักกล้วยก็ใส่แทนได้ครับไม่ต้องใส่ หัวเชื้อตัวนี้ ใส่ก็ประมาณ2ทัพพีครับน้ำหมักลูกยอกับน้ำหมักกล้วย แล้วก็ หัวเชื้อกลิ่นนมเนยครีมครับ ใส่ครึ่งขวดเหมือนกันครับอันนี้ก็ขวด25 บาท นมจืดนี้กล่องละ10 บาทครับจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ แล้วก็ นมเปรี้ยว บิทาเก้นครับ ขวดละ10 บาทครับ กากมะพร้าว อบแห้ง อันนี้ถุงละ25 บาทครับผมใช้ไปประมาณ 3-4 รอบละ หรือใครที่ทำสำเร็จไว้ก็เอามาใส่ได้ครับ ใส่ประมาณสัก2กำมือครับ2หรือ3กำมือก็ได้ครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนวิธีการบ่มรำครับ เดี๋ยวมาดูวิธีขั้นตอนการตีน้ำราดก่อนครับ อันดับแรกครับใส่กะทิกล่องหนึ่ง เสร็จแล้วใส่ หัวเชื้อนมเนยครีมครับ ครึ่ง หัวเชื้อ กล้วยครับ นมจืด แล้วก็นมเปรี้ยวครับ พอใส่ทุกอย่างครบแล้วก็ ตีคนให้เข้ากันครับ เสร็จแล้วก็ ลำครับ ลำนี้ถุงละ1 โลครับ ลำ กากมะพร้าวครับ กากมะพร้าวอบแห้ง ถ้าใคร จะซื้อแบบที่เขาขูดอะครับมาทำเองก็ได้ครับ ถ้าจะให้แตกตัวดีหน่อยก็ใส่ไปสัก3กำมือก็ได้ครับ2กำมือดีกว่า แล้วแต่หนาๆครับจะใส่เพิ่มที่หน้าหมายก็ได้ครับถ้ามันแบบเหนียวเกินกากมะพร้าวเราใส่เพิ่มได้ ก็เราเอาน้ำที่เราผสม ราดเลยครับ เรา จะหมักทิ้งไว้3 คืนครับ เสียดายครับ คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็คนครับ เวลาคนไม่ต้องปั้นนะครับเราคนไปคนมาแล้วก็ ขยี้ขยี้ครับไม่ต้องไปปั้นครับ ขยี้ขยี้ให้ รำกับ น้ำราดเราให้เข้ากันครับ กลิ่นมันจะออกหอมเลยครับ ไม่ต้องปั้นนะครับ เราขยี้อย่างนี้จน ให้ รำกับ น้ำ ราดที่เราทำลงให้มันเข้ากันครับ หน้าตามจะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็หมักทิ้งไว้3วันครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการผสมเหยื่อครับ รำบ่มที่เราหมักทิ้งไว้ครับ ทำ เมื่อ3วันที่แล้วครับ รำบ่มนี้2โลครับ แต่เราจะใช้อยู่ประมาณโลหนึ่ง อันนี้คือ ขนมปังปั่นครับ พอดีซื้อจากที่ร้านเขาปั่นให้ นี่ประมาณโลหนึ่งครับ ถุงละ20 บาทครับ อันนี้ แยมโล แยมโลจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้ครับ1ถุง อันนี้ก็20 บาท เดี๋ยวมาผสมเหยื่อกันเลยครับ อันดับแรกครับ ใส่ รำบ่ม รำบ่มนี่เราใส่ครึ่งหนึ่งนะครับ กลิ่นหอมเลยครับ เสร็จแล้วก็ขนมปัง ปั่นครับ อันนี้ใส่ครึ่งถุงครับ ถ้าเราซื้อแบบเป็นถุงที่ร้าน อุปกรณ์ตกปลาเราก็ใส่ประมาณครึ่งถุงครับ แล้วแต่น้าหนาจะใส่ครับ จะใส่ หมดถุงก็ได้ครับ ขึ้นอยู่กับ น้ำเราด้วยว่ามัน ไหลหรือ นิ่ง พวกนี้เราเติมได้ครับ นี่ผมใส่ครึ่งถุง แล้ว อันนี้แยมโล แยมโลก็ ใส่ไป1ถุง ยี่ห้อไหนก็ได้ครับ ใช้ได้หมด ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ขนมปังมันจะช่วยให้เหนียวครับ เวลาน้ำไหลแรงๆมันจะอยู่ตัวได้ดีหน่อย คนทุกอย่างให้เข้ากันครับ ขยี้ขยี้ให้เข้ากันครับ ให้แยมโลกับ ขนมปังปั่นขาว เข้ากัน ถ้าใครมีถังปั่นนะครับ ปั่นได้เลย จะได้ไม่ต้องมาคน ให้เสียเวลา สูตรนี้ใช้กับ มะฟิดก็ได้ครับ ใครที่จะใส่มะฟิดก็ใส่ไปครึ่งถุงก็ได้ครับ หรือจะใส่พวก หัวอาหารปลากินพืชผสม สัก 2-3 กำมือก็ได้ครับ เพราะว่าสูตรตกปลา เหยื่อไม่มีอะไรตายตัวครับ แต่ถ้าเราใส่เยอะ มันก็สิ้นเปลืองเยอะครับ ผมใส่ แยมโลกับขนมปังปั่นขาวก็พอแล้วครับ เพราะว่าหมายคลอง รำบ่มเราก็กลิ่นหอมแล้วครับ เพราะว่ามันหมักกับ กะทิกับ หัวเชื้อ กลิ่นนี้หอมเลยครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ สูตร รำบ่ม ตกปลานิลปลาเกล็ดครับ สำหรับสูตรเหยื่อรำบ่มก็มีขั้นตอนแค่นี้ครับ พรุ่งนี้ก็ผสมน้ำที่หมายตกได้เลย ลองทำดูนะครับ เผื่อได้ผลยังไงก็บอกต่อด้วย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ